แล้วนี่นะคือรถวัสดุ ผ่านไปอีก เอาดิเก็บวัสดุ ไปดูกันเลย ทันโยมันอยู่ไหน ไม่รู้5 นาทีต่อมา
เธอได้โหลดเกมอา
เว้นเว้น
บาอันไม่ใช่อาบา
เว้ น
ไม้ตีแมง
อัน
เว้น
วันออกมาพ่อมันเป็นลวด
เว้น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 
อาบา
เฮ้ยทำดีๆหน่อยสิ เอ้ยมันไม่มีพวงทำไมดูดีๆ โอเค เดี๋ยวเราถึงไหม ถึงแน่นอน ต้องถึง ฉันรอ
เดี๋ยวลวดมันนิ่มเอา
พัสดุอยู่ มาในแนว
เอาแล้วไอ้
ทำแค่นี้มีแผลนะหรอ
อะ
ทำดีๆนะพอมาที่นี่อ่ะ
ลวดไกลจังพูด ไกลจัง
ชื่อ ไอ้ปกติมันอยู่พิจิตร
นายตรงไหนหาไหนวะเนี่ยเห็นไหมนายตายนาย
อยู่ที่เขาอ่ะ
เธอได้โหลดอันนี้มาไหม
โอ้ไม่นะเบคอนมาสิ
โรบอกอ่ะ
ว่า
ฝรั่ง นายน้อยมาได้ไงีเนี่ยไอ้นี่มันหัวแตกตายเลยนะ
ม แค่
แง
ปัจจัยเดียวคือ
่ รอดมาได้ไงวะเนี่ย
ถ้า
อ๋อไอ้นี่มันโดนเนี่ยอะเห็นไหมเลือดจะทรายหน่อย
พ่อแม่ผมไปก่อน ผมก็ไปอยู่กับเขา
โอเคที่ไหนทำดีๆหน่อยนะ
แต่ถ้าพ่อแม่เขาไปก่อนก็
แต่คนขับรถเขาตายไปแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ขับรถ
เอาไหม
มันไม่มีคนทำไม
เธอเราเล่นเกมนี้นะ โรบัส
โอเค
คืออะไร ก็
หมายถึง
อ้าวตอนนี้เห็นคนอดูแล้ว
เกษียณมันก็ต้องต่างคนต่างไป
เนี่ย
ไม่เกษียณคือถ้าทางโน้นอ่ะ พ่อแม่เขา
เจ็บแขนหลุดไปเลย
จะอยู่ฝั่งโน้น
ฉันขอลาออกจากการทำงานที่นี่นะ
แต่ถ้า ทางผมไปก่อนก็
โอ้ ย
แง่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าจะ
อยู่นี่
นายเป็นคนที่ดีมากที่สุด
เธอว่าผมไปนู่นได้
ใครอะไรช่วยด้วยเอาไอ้ศพคนนี้ออกไป
ต้องดูแลพ่อแม่
แต่
เฮ้ย
ถ้าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใคร
คะ
อ้าว
ตาย
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ใครทำ
เสนอราคาแล้วเขาไม่ยอม
แขนของฉันมันไปหมดแล้ว
ได้แพรบอก
ตื่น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 
มาอยู่นี่ ปู่เอ็ดแพรบอกงั้นเดี๋ยวหนูมาอยู่นี่
ตื่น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 
ปู่ก็บอกว่า มาอยู่นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวข้างหลัง
เจ็บ ตาย
ถ้าแพรไปอยู่พี่ก็ไม่ไป
โอ้ไม่นะ
พี่ก็ดูแลหลานอยู่นี่
เอาไอ้ศพนี่ออกไปที เนี่ย
พี่ก็จะหาเนี่ยสามมุมใกล้ๆ
ไปหาไอ้ซื้อที่ใช่ไหม
กลับเป็นปกติได้เหมือนเดิมแล้ว
12ไร่ 2 ล้าน 5
เอาตังค์ไหนวะ
ขึ้นมาบนนี้ดีกว่า
ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่มีอะ
ไอ้เรื่องจริงนะ
เธอลำเอียง เธอเป็นคนลำเอียง
อ้าวเจ็บ
แทนที่จะเอาโคกหนองนาให้เราอยู่เนาะ
หัวพี่แท้
อื
มันโดนบด
อ่า เดี๋ยวทำไมน้อยได้ทำไมน้อยได้
ไปปลูกกระต๊อบอยู่ใกล้ๆครึ่งทางแรก ปลายทางที่คุณหารเขาปลูกแล้วเราก็ไปปลายทาง
ช่วยด้วย อยู่ดีๆมันคุมเอง ช่วยด้วยอยู่ดีๆมันคุมเอง
ใหญ่สุดเลยแหละ
กินอยู่
อ๋อ
ใช้อยู่
นี่ระวัง